And the rain will kill us all. We throw ourselves against the wall. No one else can see the preservation of the martyr in me.
สวัสดีครับพบกับรายการอีโม Channel นะ วันนี้ผมกับเกม HON นะครับ คราวนี้ผมก็เซเวอร์หนึ่งเจอเซเวอร์เกลียดนะ ตีอะไรดู skill ของพีเซนเนอร์เนี่ยดูดิ มึงดู skill ของพีเซนเนอร์ไอ้บ้า skill อย่างเหี้ยเลยเนี่ย skill เยี่ยมมาก skill อย่างเหี้ย โอ้ เป็น skill อะไรที่เหี้ยมากที่ กูเพิ่งจะเคยเห็นนะ เป็นโหมดที่ เกิดคำบรรยายโอ้ แล้วมันก็ยิงถอยหลังด้วยโอ้โห โอ้พรีเซนเนอร์เอ้ยไม่ใช่เดโวใช้ skill ล่างพรีเซนเนอร์นะโอ้เป็นอะไรที่เหี้ยมาก โอ้โห เฮ้ย ตายแน่กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ โอ้ตายแน่โอ้มีตังค์อยู่ 5,000 กูลืมซื้อของ ได้แล้วของ นะได้โอ้ได้ของเดโวได้ของนี่ไอ้เจ๋งวะนี่เดโว เอาสี่ไว้นี่
Double tap. Invisibility.
โอเค
Serial killer hat trick.
พรีเซนเนอร์ใช้ skill ของเดโวแม่งโคตรอุบาทวะ โอ้คนสร้างห้องแม่งคิดได้ไงวะ แต่โชคดี ulti ก็ยังอยู่กับเรานะฮะ ล่ามา เฮ้ยกูกดผิด skill กูกดผิด skill หนึ่ง
Double damage.
อะไร ulti ไง ก็คือตายอีกแล้วโอ้ได้อันติ่งเดโวของพี่เอ้ของแล โนแมสโนแมสอันติ่งเดโวเอาอันติ
To regain my freedom.
ช็อก ยังพอดีอยู่นะฮะ ผมก็เข้าตามเซเวอร์อื่นมันจะเซเวอร์ที่เยี่ยมมาก โคตรปวดเกลียนไป โมยังเกลียน ดูด เจ้า โดด ตายกูตาย
Superstar! It's a three-way! Superstar!
ยิงใครอะ อะไรจะวิ่งไปไหน
Can't touch this!
ยิงอย่างไกลอะ
โอ้โหอันนี้เสียงของพวก ที่ไม่ได้แข่งเราเชิญนะก็ตามเซิร์ฟเวอร์อื่นโอเคน่าจะไปเอา นะ เอาไป ไปเอาของนะไปเอากับเขากันเลยนะ โอ้โหโอ้โหสวิกเอ้ย ไอ้นี่อะไรนะ Shadow Blade ใช้ skill ของเบเทนเนอร์เหี้ยเกียร์นี่ป่ะ ดูดตัวบอก
Has been slain.
โอ้เดลแกนเนี่ย โอ้โหใช้ skill ของโนแมสเจ๋งทั่ว เจ๋งเจ๋งนี่หว่า
Newtonstein has been slain.
โอ้ไป มาจัดการไอ้นี่ โอ้โห
Double damage.
ของ
Superstar! Can't touch this!
ของโนแมสนะเนี่ยของโนแมส โอ้แม่งเล่นกันรัวเลย คือรัวเลย วันนี้ถ้าเกิดใครตายนี่วายสุด เอ้ยไม่ใช่กากสุดแล้วเพราะ ตายนี่ก็สามารถเปลี่ยน skill ได้นะเป็น ของฝ่ายเดียวกัน
เฮ้ยไม่ต้องตีป้อมหรอกตีป้อมมันจบไวอย่าไปตีอย่าไปตี
หรือศัตรูเดียวกันก็ได้
อย่าตีป้อมจบไว
โหย เขาบอกห้ามตีนะเก็บเอาไว้นะ โหร่างแรกของพีเตอร์เจ๋งว่ะโอ้โหได้ยูโนแมน มองมาอยู่ผมอาจจะเพื่อนดีกว่านี่ โอเคตายแล้วได้ skill ของ ulti มา โอ้เดโวได้ไปของเดโวโอล่าโอ้เยี่ยมเลยมึง
Gary!
เยี่ยมเลยมึง
Can't touch this!
skill กู โอ้โหอันนี้ลากยาวเลย
Invisibility.
ต้องซื้อดาบก่อนนะดาบสามสี ไปมา ลบสองของมา <laughs> กูได้ ของเดโวมาเยี่ยพิเนอร์ใจเดโวไม่เก่งว่ะ
Double tap.
โอ้โห โอ้โหโดนเพื่อนโดนเพื่อนไม่เป็นไรโดนเพื่อนไม่เป็นไร
Double tap.
เหี้ยบอกของยังอยู่
นี่เอามาทำอะไรวะเนี่ยไม่คนกาก
โอ้กูถอยสกิลนี้ดีกว่า เอ้ยไปกูหนีไม่ได้กูหนีไม่ได้กูตายแล้วฮะ ตายแล้วตายเย่ตายแล้วโอ้ตีนี้มาเยี่ยม โอ้โห โอเค ก็เป็นหมวดที่เยี่ยม
Ooh, Gary.
เป็นอะไร ที่เกลียดกว่าโตซ้ำเนี่ย
Can't touch this.
อันนี้มันเกลียดกว่าเยอะเลยอะ
Rejected.
อะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้ Regeneration นะอยู่ในโหมดช่วงของฮาโลวีนนะ โอเค
Ultimate Warrior.
ยิงมิสไซล์มิสเตอร์ เจนเนอร์ยิง missile มันจะเอาฮาวถึงไหนวะ โอ้ยโจมตี โอเคตายแล้วโอ้ ulti ของ
Give up already.
นี่อะไรวะ Shadow Blade นะ
โบเด็กด้วยค่ะ
โอ้โหโคเด็กด้วยอ่ะไอยินนะ โอ้ เว้ย
To regain my freedom.
Shadow Blade โอ้ซีเนอร์ Shadow Blade ก็เจ๋งดีนะ โอ้ มันติดตัว โอ้ยขอดูนะ เทนเนอร์ของ Shadow Blade โอ้โหเท่ยิบหายเตะชิบหายเลยเท่เท่ มันเท่โอ้โหใช้ของไอตัวนั้นนี่หว่า วนหน้าเฮีย
Ooh, Gary.
Shadow Blade Shadow Blade
Double tap.
เจนป้อมไหมเจนป้อมไหม โอ้รู้สึกว่ามีตัวหนึ่งนะ จะหนีไปไหนอ่ะโชคดียังพอเรียนรู้ได้ พออยู่ โอ้ ulti อ้ายโอ้โห ulti กันเลดนะ ตัวนี้กูไม่รู้กูก็ไม่รู้ กูไม่รู้อ่ะ ซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดี ไม่มีอะไรซื้อเลยกู เล่นโหมดนี้มันเปลี่ยนแต่ละ skill และ ulti นะ เคยเห็นไหมครับก่อนที่ผมจะอัดเนี่ย ulti อยู่อันดับแรกเลย อยู่ skill แรกเลย ulti โอ้โหเดี๋ยวว่า damage
Legendary. Hat-trick. Massacre.
วิ่ง
Regeneration.
มาเดโวเดโว
Gary.
Can't touch this.
I don't have
ยิงไปเยี่ยม จะหนีไปไหน
Ooh,
เยี่ยม
Fabulous!
อ้าวลากเพื่อนโดนเพื่อนโดน
This place.
อ่ะ เอ็นป้อมแต่เอ็นป้อมมัน เอ็นป้อมแม่งโอ้เป็นอะไรดี
แม่งดุโอ้โห
เขาเรียกว่าเฮียมาก
แม่งดุกว่าอีกตัวนี้โอ้โห
ไม่นะทำอะไรเพื่อน ทำอะไรไปเดี๋ยว
Wait.
เปิดเกาะสะท้อนอ่ะคิดว่ากูไม่กลัวเลยไง
ไม่ต้องเอ็นนะ
คิดว่ากูไม่กลัวเหรอเดวมาเดโวฮะเดโวมึงมี skill ของใครเอางัดไปหมดกูไม่กลัวไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
Champion of Newerth.
โอ้ ulti ของตัวเลย
ไม่ต้องเอ็นไม่ต้องเอ็น
อ้าวเขาบอกห้ามเอ็น แล้วจะไปเชื่อไหมวะเนี่ย มีตังอยู่ 6,000 กูยังไม่รู้เลยซื้ออะไร ดูแลเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอ้ยเกาะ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 
Suffer.
ไม่ต้องซื้อดับทองนะเดี๋ยวตายห่าแม่ง จะซวย
If only I could.
โอ้ ตอนนี้ skill แรกโจมตีระยะไกล skill 2 ไกล
Ooh, Oh no! Can't touch this.
ส่วน ulti ทำเหี้ย
Massacre! I don't have much of a choice, do I? Yummy.
โอ้มา โอ้ไม่ปล่อยผมเลย ไปเยี่ยม มาแล้วมันมา
Ooh, Gary. Can't touch this.
โอ้เขาห้ามเอ็นว่ะ เก็บป้อมเอาไว้เก็บป้อมเอาไว้
Nemesis.
โอ้โห แล้วกูอยู่ไหน กูอยู่นู่นอ๋ออันตีของไอตัวนั้นนี่ว่า
เอ้ยไม่ต้องเอ็นปล่อยมันมาเดฟบ้านกันดิกลับมาก่อนกลับมาก่อน
แล้วกูอยู่ไหนวะ ไอ เขาห้ามมันเอ็นว่า
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอ
อ้าวมั้นเชื่อกูอีกจบวะเนี่ย
เป็นโหมดที่ส้นตีนมากเลยนะ โอ้
Victory! Hellborn wins.
เป็นโอ้โหดูเดโวแม่งมุดดีอย่างหอม โอ้ก็ต้องขอจบรายงานเพียงแค่นี้มิสเตอร์ก็ได้เจอปืนครับสวัสดีครับ